สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาช่วยโอ๊คห่อของขวัญนะคะ โอ๊คก็เตรียมของขวัญไว้เล็กๆน้อยๆไว้แล้วนิดๆหน่อยๆสำหรับทุกคนในครอบครัวนะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะนิดๆหน่อยๆคือปีนี้ โอ๊คก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย แต่ว่าคิดว่าน่าจะ ทำอาหารแล้วก็กินข้าว ด้วยกันนะเนาะทุกวันทุกๆอาทิตย์เราก็กินข้าวด้วยกันกับครอบครัวของพ่อต้นบุญนะคะก็คือก็มีย่ามีพี่สาวพี่เขยแล้วก็หลานๆอะไรเงี้ยเราก็ จะกินข้าวด้วยกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วค่ะเพราะเราอยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะ <laughs> คือแบบว่า เราอยู่ในบ้านในรั้วเดียวกันค่ะมันก็แบบว่าไม่ได้ไปมีอะไรมากมาย พิเศษอะไรมากมาย แต่ก็เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆ ไว้ให้ทุกๆคนค่ะนิดๆหน่อยๆเท่าที่โอมีกำลังก็เตรียมไว้ให้นิดๆหน่อยๆค่ะแล้วปีนี้โอก็บอกพ่อทุกคนว่าโอไม่เอาของขวัญอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าโออยากกลับเมืองไทย โอก็มาลุ้นอยู่เนี่ยว่า เพิ่มเมื่อวานใช่ไหมคะโอก็อ่านข่าวแบบ มาลุ้นว่าจะได้กลับหรือไม่ได้กลับก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าต้องกักตัว1อาทิตย์ <laughs> คือโอได้วันหยุดแต่แค่3อาทิตย์ใช่ไหมคะ3อาทิตย์อะเราต้องไปกักตัวอีก1อาทิตย์อะมันก็เหลือแค่2อาทิตย์อะที่จะได้ไปอยู่กับ ที่บ้านกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยแล้วคือว่าระยะเวลามันก็ตั้งแต่มีโคโรนามาหรือโควิดมาเนี่ยนะคะ โอก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยโอกลับไปเมืองไทยล่าสุดครั้งสุดท้ายก็ตอนเมื่อต้นบุญได้8เดือนอะแล้วก็นี่ก็เป็นต้นบุญก็4ขวบแล้วก็เป็นระยะเวลาเกือบ3ปีแล้วที่ไม่ได้กลับเมืองไทย โอก็เลยบอกพ่อต้นบุญว่าโอไม่เอาของขวัญอะไรปีใหม่นี้แต่โอขอแบบว่าขอกลับเมืองไทยคือ <laughs> เอาเงินที่จะซื้อของขวัญให้ว่าให้โอดีกว่าเราจะกลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอก็บอกพ่อต้นบุญแล้วย้ำแล้วย้ำอีกว่าโอไม่เอาของขวัญปีใหม่โออยากกลับเมืองไทย เดี๋ยวมาดูโอนี่หน้าตาเขาโทรมนิดนึงนะคะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้นอนน้อยอะนอนไม่ค่อย มันโอไม่สบายอะแบบมันยังมีน้ำมูกอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบนอนไม่ค่อยหลับ <coughs> เพราะว่าแน่นจมูกอะไรเงี้ยพอเวลาหายใจเวลานอนหลับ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 แล้วแบบมันหายใจไม่ออก แล้วก็เลยสะดุ้งตื่นมานะคะค่ะก็เนี่ยค่ะพูดวนๆไปเดี๋ยวจะห่อของขวัญนะคะแต่โอก็คงจะไม่ห่อให้ดูทุกชิ้น <laughs> ก็เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะทุกคนคลิปนี้โอก็ห่อของขวัญเสร็จแล้วเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มัน <laughs> โอต้องรีบไปซื้อกับข้าวเพื่อเตรียมไว้ฉลองคริสต์มาสกับ ที่บ้านนะคะโอก็เลยคิดว่าโอห่อไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาหรือไม่ก็ค่อยมาห่อต่อ <laughs> ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วไปบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะคะ ค่ะคลิปนี้โอก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ